ห้องโถงขนาดใหญ่มากครับท่านผู้ชมโอ้โห สามารถทำเป็นสนามฟุตซอลได้เลยนะครับเนี่ยขนาดอยู่ที่ห้าเมตรสามสิบนะครับยาวเจ็ดเมตรต่อไปครับห้องนี้ภูมิใจนำเสนอมากครับท่านผู้ชมตั้งแต่รีวิวบ้านมาผมเพิ่งเคยเห็นห้องน้ำที่มีขนาดใหญ่เท่าห้องนอนเลยนะครับ เปิดเข้าไปครับท่านผู้ชมเรามาดูในส่วนของห้องน้ำรวมกันนะครับ โอ้โหสุดยอดอลังการ งานสร้างนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือห้องน้ำรวมนะครับขนาดสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบนะครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ channel บ้านสวนห้วยจระเข้มาก channel ที่จะพาท่านผู้ชมไปหาไอเดียการสร้างบ้านหาช่างสร้างบ้านหาผู้รับเหมาสร้างบ้านแล้วก็สำหรับคนที่รักบ้านเช่นเคยนะครับ วันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับแขกนะครับวันนี้เขามาอยู่ที่ตำบลปะไทรินอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์เช่นเคยนะครับมาอยู่หน้าบ้าน เอฟ ซี นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณโก้เป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ใจดีให้รีวิวบ้านหลังนี้ไว้เป็นไอเดียนะครับก็ขอบคุณอีกครั้งครับที่เป็น เอฟ ซี ช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากของเรานะครับแล้วก็แบ่งปันไอเดียบ้านหลังนี้ให้กับท่านผู้ชมท่านอื่นๆได้ดูเป็นไอเดียต่อๆไปนะครับบ้านหลังนี้ครับก็มีมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่น บาทนะครับเป็นบ้านที่เจ้าของบ้านควบคุมงานเองนะครับซื้อวัสดุเองแล้วก็จ้างผู้รับเหมานะครับในส่วนของผู้รับเหมาก็จะอยู่ที่งบประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับแล้วก็วัสดุอีกประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาทนะครับบ้านหลังนี้ครับก็จัดฟังก์ชันออกมาเป็นสามห้องนอนนะครับหนึ่งห้องโถงใหญ่หนึ่งห้องครัวใหญ่หนึ่งห้องน้ำใหญ่ใหญ่ทุกห้องเลยนะครับแล้วก็มีสองเฉลียงหน้าบ้านแล้วก็โรงจอดรถขนาดใหญ่บ้านหลังนี้มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าตารางเมตรนะครับท่านผู้ชมถือว่าเป็นบ้านที่มีขนาดใหญ่มากครับก็ในส่วนของเสาบ้านนะครับก็เป็นเสาสำเร็จรูปนะครับสั่งทำพิเศษนะครับขนาดหน้าเจ็ดนะครับท่านผู้ชมในส่วนของหน้าบ้านนะครับก็มีความกว้างอยู่ที่สิบห้าเมตรห้าสิบนะครับแล้วก็ลึกสิบสี่เมตรห้าสิบนะครับจะมีอยู่สามล็อกนะครับล็อกตรงนี้นะครับเป็นล็อกของห้องโถงกับห้องนอนนะครับ ล็อกตรงนี้มีขนาดความกว้างอยู่ที่ สี่เมตรนะครับถัดมาก็เป็นล็อกของเฉลียงนะครับหน้าบ้านหกเมตรห้าสิบนะครับแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของโรงรถนะครับมีขนาดอยู่ที่ห้าคูณเจ็ดเมตรห้าสิบนะครับอันนี้คือรายละเอียดของด้านหน้านะครับความกว้างนะครับว่าในแต่ละล็อกกว้างเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ลึกนะครับอยู่ที่สิบสี่เมตรห้าสิบนะครับอย่างที่พูดไว้ตอนต้นรายการนะครับ ก็จะมีในส่วนของ เฉลียงนะครับส่วนที่หนึ่งกับเฉลียงด้านในนะครับ เฉลียงส่วนที่หนึ่งก็จะมีขนาดลึกอยู่ที่สามเมตรห้าสิบนะครับแล้วก็ถัดไปก็เป็นเฉลียงด้านในนะครับสองเมตรยี่สิบถัดไปอีกก็เป็นในส่วนของห้องโถงนะครับ ก็จะตกอยู่ที่ห้าเมตรสามสิบถัดไปก็เป็นห้องนอนนะครับสามเมตรห้าสิบนะครับอันนี้คือรายละเอียดของด้านข้างนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหน้าว่าตกแต่งอะไรกันบ้างนะครับ ก็จะเป็นเสาที่ตกแต่งให้มีขนาดใหญ่นะครับด้วยการก่ออิฐอ้อมเสาสำเร็จรูปนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยกระเบื้องนะครับลายหินกาบเก็บขอบด้วยคิ้วสแตนเลสนะครับก็มีอยู่ทั้งหมดสี่ต้นนะครับที่ตกแต่งนะครับในส่วนของเสาตกแต่งหน้าบ้านนะครับ เรามาดู detail ของด้านหน้าของตัวบ้านครับผนังของตัวบ้านด้านหน้านะครับ เราดูตั้งแต่หน้าต่างเลยนะครับหน้าต่างด้านนี้นะครับเป็นหน้าต่างของห้องนอนนะครับถือว่าเป็นห้องนอนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของตัวบ้านเลยนะครับ ก็มีขนาดห้องนอนอยู่ที่สี่คูณสามเมตรห้าสิบนะครับตรงนี้เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับเป็นหน้าต่างบานโชว์นะครับมีขนาดอยู่ที่ห้าสิบหกนะครับสูงหนึ่งเมตรสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับมีอยู่สามบานนะครับสามช่องแล้วก็ถัดมาจะเป็นในส่วนของประตูนะครับทางเข้าไปยังในส่วนของห้องโถงของตัวบ้านนะครับประตูตัวนี้เป็นประตูอลูมิเนียมอบดำกระจกตัดเขียวมีขนาดอยู่ที่ยาวสองเมตรสามสิบสูงสองเมตรแปดสิบนะครับเลื่อนสลับซ้ายขวานะครับแล้วจะมีช่องแสงอยู่ด้านบนสองช่องนะครับเป็นช่องแสงแบบบานฟิกนะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นหน้าต่างของห้องโถงนะครับเป็นหน้าต่างบานสไลด์นะครับสองบานตรงกลางสไลด์นะครับแล้วก็ซ้ายขวาจะเป็นบาน fix นะครับบานตายเลื่อนไม่ได้นะครับก็เป็นหน้าต่างอลูมิเนียมอบดำกระจกตัดเขียวเช่นเดียวกันขนาด ยาวสองเมตรสี่สิบสูงหนึ่งเมตรสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับอันนี้คือรายละเอียดของหน้าต่างของ ผนังด้านหน้าของตัวบ้านนะครับนำมาดูในส่วนของ texture ของหน้าบ้านนะครับก็จะตกแต่งด้วยบัวปูนขนาดสิบเซนติเมตรนะครับเป็นบัวปูนผนังนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับแล้วก็ทาสีน้ำตาลนะครับแล้วก็ตัดกับสีของตัวบ้านครับสีเทาอ่อนๆนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับท่านผู้ชมตามผมมาเลยครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของระเบียงนะครับแต่ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับเจ้าของบ้านก็คุณโก้ก็จะติดตั้งระเบียงนะครับแต่ยังไม่ติดตั้งนะครับ เรามาดูในส่วนของเสาตกแต่งหน้าบ้านนะครับก็เป็นเสาที่ผมพูดไว้ในต้นรายการครับเป็นเสาที่ก่อให้มีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็กรุด้วยกระเบื้องลายหินกาบนะครับ เป็นกระเบื้องขนาดสี่สิบคูณสี่สิบนะครับแต่เสานี้มีขนาดอยู่ที่สามสิบห้านะครับก็นำมาซอยให้เท่ากับเสานะครับ ก็เก็บด้วยคิ้วสแตนเลสนะครับตามมุมเสานะครับทั้งสี่มุมเลยนะครับ อันนี้จะเป็นท่อน้ำนะครับท่อน้ำฝนนะครับในส่วนของหลังคาก็จะเป็นหลังคาซ่อนแผ่นแล้วก็ซ่อนรางน้ำนะครับในส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนของเฉลียงหน้าบ้านนะครับเฉลียงด้านหน้าของตัวบ้านที่ผมพูดไว้นะครับว่ามันยาวหกเมตรห้าสิบนะครับแล้วก็ลึกสามเมตรห้าสิบ ในส่วนของพื้นนะครับก็ปูด้วยกระเบื้องผิวหยาบนะครับขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ นะครับเป็นกระเบื้องหินกาบนะครับแล้วก็ในส่วนของมุมก็เก็บด้วยคิ้วสแตนเลสอีกเช่นเคยนะครับ ระเบียงก็จะสูงจากพื้นดินอยู่ที่ สี่สิบเซนติเมตรนะครับ ตัวบ้านจะสูงจากระเบียงอยู่ที่ห้าเซนติเมตรถึงสิบเซนติเมตรนะครับเพราะว่า มันพื้นมันจะ slope ลงมานะครับ ทางขึ้นจะอยู่ฝั่งทางนี้นะครับท่านผู้ชม ก็มีบันไดอยู่สามขั้นนะครับจมูกบันไดอลูมิเนียม ทุกขั้นเลยนะครับเป็นจมูกบันไดอลูมิเนียมสีชานะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นม้านั่งนะครับ ในส่วนของม้านั่งหน้าบ้านนะครับตรงนี้จะเป็นระเบียงเฉลียงด้านในของตัวบ้านนะครับ ก็ยังเป็นระเบียงที่อยู่ในส่วนของใต้ชายคานะครับไม่มีในส่วนของ outdoor เลยทั้งสองระเบียงเฉลียงหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้ก็อย่างที่พูดไว้นะครับว่ายาว เจ็ดเมตรลึกสองเมตรห้าสิบนะครับ ครับโอเคครับเราเข้ามาดูในส่วนของห้องโถงกันนะครับ ห้องโถงขนาดใหญ่มากครับท่านผู้ชมโอ้โห สามารถทำเป็นสนามฟุตซอลได้เลยนะครับเนี่ยขนาดอยู่ที่ห้าเมตรสามสิบนะครับยาวเจ็ดเมตรนะครับก็ในส่วนของพื้นนะครับปูด้วยกระเบื้องแกรนิโตขนาดหกสิบคูณหกสิบนะครับ แล้วก็ในส่วนของบัวพื้นบัวผนังนะครับก็เป็นบัว พี วี ซี นะครับ ทาสีน้ำตาลเข้มเกือบดำเลยนะครับ อันนี้เป็นบัว พี วี ซี ขนาดสูงสิบเซนติเมตรนะครับ ติดตั้งรอบห้องเลยนะครับทุกห้องเลยของตัวบ้านนะครับ ในส่วนของห้องโถงก็จะมีช่องแสงของหน้าต่างนะครับอยู่สองด้านนะครับ ก็สเปคเดียวกันนะครับทั้งสองบานเลยนะครับสองเมตรสี่สิบสูงหนึ่งเมตรสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ ก็ไปดูส่วนของสีผนังนะครับภายในของตัวบ้านก็เป็นสีครีมนะครับอยู่ในโทนสีสว่าง ในส่วนของปลั๊กกับสวิตช์ก็จะเป็นปลั๊กที่เป็นหน้ากากสีดำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ในส่วนของ โคมไฟนะครับของฝ้าห้องโถงนะครับ ต่อไปเราดูส่วนของด้านบนกันบ้างนะครับ ก็จะมีฝ้าหลุมหนึ่ง step นะครับ ในส่วนของกลางหลุมก็จะเป็นโคมไฟซาลาเปานะครับ ก็มีอยู่สองโคมนะครับ เปลี่ยนสีได้นะครับสามสีนะครับ โคมไฟดาวไลท์มีอยู่สี่โคมนะครับ แอล อี ดี สี่นิ้วนะครับแล้วก็มีโคมไฟนอก หลุมนะครับอีกสี่โคมนะครับ รวมเป็นแปดโคมนะครับโคมไฟดาวไลท์รวมเป็นแปดโคมนะครับ โคมไฟซาลาเปาสองโคมนะครับ แล้วก็มีสวิตช์ปลั๊กนะครับอยู่รอบผนังเลยนะครับในส่วนของห้องโถงนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือรายละเอียดของห้องโถงนะครับ ต่อไปครับเรามาดูส่วนของห้องนอนห้องแรกนะครับเรามาดู detail ตั้งแต่ประตูเลยนะครับเป็นประตูวงกบไม้เนื้อแข็งนะครับแล้วก็เก็บขอบด้วยไม้มอบนะครับนำมาทำเป็นบัวในส่วนของวงกบของประตูนะครับ อันนี้คือไม้มอบนะครับแล้วก็มาทาสีน้ำตาลน้ำตาลดำเลยแหละครับท่านผู้ชมสีน้ำมันเงานะครับในส่วนของประตูก็เป็นประตูลายโมเดิร์นนะครับ ลูกบิดนะครับการโยกอลลอยนะครับจับแล้วดูแน่นมือมากเลยครับท่านผู้ชม เข้ามาดูในส่วนของห้องนอนห้องแรกกันนะครับ ก็มีขนาดอยู่ที่สามเมตรห้าสิบคูณสี่เมตรนะครับ ก็มีช่องแสงอยู่สองด้านเลยนะครับปลอดโปร่งนะครับ ทั้งอากาศและก็แสงเข้ามาในห้องได้อย่างดีเลยนะครับด้านนี้ก็รีวิวไปแล้วนะครับหน้าต่างตัวนี้ก็สเปคเดียวกันนะครับ ปลั๊กก็จะอยู่รอบห้องเลยนะครับ ส่วนสวิตช์จะอยู่ตรงนี้นะครับทางเข้านะครับเดินเข้ามาจะอยู่ตรงฝั่งทางซ้ายมือของประตูนะครับก็มีสวิตช์ควบคุมในส่วนของโคมไฟฝ้านะครับแล้วก็ปลั๊กนะครับสามตานะครับ ผนังก็เป็นผนังสีขาวนะครับ ขาวอมครีมนะครับประมาณนี้ก็ยังเป็นโทนสีเดียวกันกับห้องโถงนะครับ ในส่วนของฝ้าก็เป็นฝ้ายิปซัมฉาบเรียบนะครับไม่มีหลุมนะครับโคมไฟ ดาวไลท์ แอล อี ดี สี่นิ้วอยู่สี่มุมเลยนะครับและมีโคมไฟซาลาเปาอยู่กลางหลุมหนึ่งโคมนะครับ ตรงนั้นเป็นส่วนของสายไฟแอร์นะครับก็ช่างก็จะร้อยสายไฟไปให้นะครับ ไว้ติดตั้งแอร์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้คือในส่วนของห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับห้องถัดไปนะครับท่านผู้ชม รายละเอียดเดียวกันเลยเพียงแต่ว่าขนาดจะเล็กลงนะครับรายละเอียดประตูวงกบเดียวกันเลยนะครับ แต่ช่องนี้มีช่องแสงด้านเดียวนะครับคือหน้าต่างบานเลื่อนนะครับขนาดเล็กนะครับ ยาวเมตรยี่สิบนะครับ สูงหนึ่งเมตรสิบเจ็ดเซนติเมตรอลูมิเนียมอบดำกระจกตัดเขียวเลื่อนสลับซ้ายขวานะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้นะครับอันนี้ช่างร้อย สายไฟแอร์ให้ไว้แบบ ยาวมาถึงพื้นเลยนะครับนี่ ก็ประมาณนี้ครับรายละเอียดเดียวกันหมดเลยนะครับ โอเคครับต่อไปดูส่วนของห้องนอนที่สามนะครับก็จะอยู่หลังบ้านเลยนะครับจะอยู่ติดกับในส่วนของห้องครัวนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนห้องที่สามนะครับ ห้องนี้ปลอดโปร่งมากๆเลยนะครับปลอดโปร่งกว่าห้องนอนห้องที่หนึ่งด้วยซ้ำนะครับท่านผู้ชม ว่ามีหน้าต่างบานยาวเลยนะครับแล้วก็หน้าต่างบานเลื่อนนะครับอยู่ทั้งสองด้านเลยนะครับปลอดโปร่งโล่งนะครับแต่ห้องนี้ไม่มีในส่วนของโคมไฟซาลาเปานะครับมีแค่โคมไฟดาวไลท์อยู่สี่โคมนะครับ ต่อไปครับท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นในส่วนของห้องครัวนะครับก็ยังไม่ได้ทำห้องครัวนะครับแต่เจ้าของบ้าน จะทำเป็นห้องรับประทานอาหารนะครับแล้วก็ต่อเติมห้องครัวอยู่ด้านหลังนะครับ แต่ก็สามารถทำเป็นห้องครัวได้นะครับซื้อเคาน์เตอร์สำเร็จรูปมาติดตั้งได้นะครับห้องครัวนี้มีขนาดใหญ่มากครับ ขนาดอยู่ที่เจ็ดเมตรห้าสิบนะครับยาวเจ็ดเมตรห้าสิบแล้วก็ กว้างสามเมตรห้าสิบนะครับในส่วนของพื้นก็ยังเป็นพื้นเช่นเดียวกันกับห้องโถงครับเป็นกระเบื้องแกนโตขนาดหกสิบคูณหกสิบนะครับ บัวพื้นก็ยังเป็นบัวพื้นเหมือนเดิมนะครับผนังก็สีผนังก็โทนสีสว่างนะครับ ปลั๊กใช้สอยก็มีอยู่รอบห้องเลยนะครับ ปลั๊กสามตานะครับ ส่วนสวิตช์จะอยู่ด้านห้องโถงนะครับสวิตช์ในส่วนของโคมไฟ ดาวไลท์นะครับ ดาวไลท์ก็จะมีอยู่สี่โคมนะครับ แต่รู้สึกว่าโคมไฟจะน้อยไปหน่อยนะครับน่าจะมีหกโคมนะครับตรงนี้อีกสองโคมจะกำลังดีเลยนะครับ ก็เป็นโคมไฟดาวไลท์ แอล อี ดี สี่นิ้วนะครับประมาณนี้ ต่อไปครับห้องนี้ภูมิใจนำเสนอมากครับท่านผู้ชมตั้งแต่รีวิวบ้านมาผมเพิ่งเคยเห็นห้องน้ำที่มีขนาดใหญ่เท่าห้องนอนเลยนะครับ ก็เราดูรายละเอียดแต่ประตูเลยนะครับก่อนที่เข้าไปดูในส่วนของห้องน้ำรวมนะครับก็เป็นประตูลายโมเดิร์นขนาดแปดสิบสูงสองเมตรนะครับ วงกบก็เป็นวงกบไม้เนื้อแข็งนะครับประมาณนี้นะครับลูกบิดทั่วไปอันนี้เป็นสวิตช์ เปิดปิดโคมไฟดาวไลท์ภายในห้องน้ำนะครับมีอยู่สามโคมนะครับ แยกอิสระเลยนะครับแต่ละโคมเลยนะครับ แล้วก็ปลั๊กสามตาให้นะครับ เปิดเข้าไปครับท่านผู้ชมเรามาดูในส่วนของห้องน้ำรวมกันนะครับ โอ้โหสุดยอดอลังการ งานสร้างนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือห้องน้ำรวมนะครับขนาดสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบนะครับ ก็มีโซนแห้งโซนเปียกนะครับ ในส่วนของโซนแห้งก็จะลดระดับต่ำลงมาจากตัวบ้านนะครับเจ็ดเซนติเมตรนะครับ เราดูตั้งแต่พื้นกันเลยนะครับไล่แต่พื้นขึ้นไปเลยนะครับ ก็เป็นกระเบื้องผิวหยาบนะครับ ลายหินอ่อนนะครับ ขนาดสามสิบคูณสามสิบนะครับ แล้วก็มีชักโครกทูพีซนะครับ ถังน้ำโถนั่ง อ่างล้างมือชนิดขาตั้งนะครับแล้วก็มีกระจกเงานะครับ โถปัสสาวะ ต่อไปดูส่วนของผนังครับก็เป็น กระเบื้องบุผนังโดยเฉพาะเลยนะครับ อย่านำไปบุในส่วนของพื้นนะครับเพราะว่าจะมีขนาดบางนะครับเป็นกระเบื้องขนาดหกสิบคูณสามสิบนะครับ นี่นะครับหกสิบนะครับ แล้วก็คูณสามสิบนะครับ บุในแนวนอนนะครับบุแต่พื้นไปถึงฝ้าข้างบนเลยจะมีกระเบื้องอยู่สองลายนะครับลายโทนสว่างกับลายโทนมืดนะครับ ก็บุรอบห้องเลยนะครับ อันนี้คือรายละเอียดของผนังนะครับ ก็มีช่องแสงอยู่สองด้านนะครับเป็นช่องแสงของหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับอลูมิเนียมอบดำกระจกพ่นฝ้านะครับ แล้วก็ตรงนั้นเป็นบล็อกแก้วนะครับ อันนี้เพิ่มแสงธรรมชาติเข้ามาในห้องนะครับ บล็อกแก้วนะครับส่วนหน้าต่างบานกระทุ้งก็สามารถเพิ่มแสงแล้วก็ช่วยระบายอากาศระบายกลิ่นภายในห้องนะครับ เราดูส่วนของโซนเปียกกันบ้างนะครับโอ้โห ฉากกั้นก็ใหญ่นะครับท่านผู้ชม ฉากกั้นเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะประมาณเท่าไหร่นะครับ ฉากกั้นนี้สิบแปดเซนติเมตรนะครับ ใหญ่มากครับ น่าจะอิฐล็อกสองก้อนเลยนะครับท่านผู้ชม ตามมุมของฉากก็เก็บด้วยคิ้วสแตนเลสนะครับ นี่ครับ แล้วก็ในส่วนของโซนเปียกนะครับก็จะลดระดับต่ำลงมาจากโซนแห้งประมาณสามเซนติเมตรนะครับตรงมุมตรงนี้ก็เก็บด้วยคิ้วสแตนเลสนะครับ ในส่วนของกระเบื้องปูพื้นก็จะเปลี่ยนลายแล้วนะครับเป็นลายประมาณนี้นะครับลายหินธรรมชาติหินอ่อนประมาณนี้นะครับ ขนาด สามสิบคูณสามสิบ เช่นเดิมนะครับ ในส่วนของโซนเปียกก็จะมีในส่วนของ rain shower นะครับ hand shower เครื่องทำน้ำอุ่นอันนี้คือรายละเอียดของโซนเปียกนะครับ แล้วก็จะทำพื้น slope ลงมาจากในส่วนตรงนู้นมาตรงนี้นะครับ ไปที่ floor drain นะครับระบายน้ำทิ้งลงไปนะครับ อันนี้คือในส่วนของโซนเปียกนะครับ เราดูส่วนของด้านบนกันบ้างนะครับก็เป็นฝ้า ยิปซัมกันชื้นนะครับเพราะว่าในส่วนของห้องน้ำจะมีความชื้นนะครับ ก็มีอยู่สามโคมนะครับก็ กำลังดีนะครับท่านผู้ชม เป็นโคมไฟดาวไลท์ แอล อี ดี สี่นิ้วนะครับ